สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมในการสร้างสรรค์ผลงานในวันนี้นะคะ ก็คือสีชอล์กน้ำมันขนาด สิบสอง สีนะคะ ที่เรานัดกันไว้แล้ว แล้วก็สมุดวาดภาพนะคะ เครื่องเขียนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนตีช่อง สี่ ช่องตามภาพตัวอย่างเลยนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ซื้อสีชอล์กน้ำมันนะคะ ก็ให้นักเรียนใช้สีไม้ในการทำงานในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างสรรค์ผลงานการไล่น้ำหนักสีนะคะ ในโทนต่างๆไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ช่องด้านบนนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดงนะคะ เริ่มระบายจากสีเหลืองก่อนนะคะ ในด้านล่างนะคะ ตามคลิปวิดีโอตัวอย่างเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนำสีส้มนะคะ มาระบายต่อจากสีเหลืองเลยค่ะ โดยระบายให้เต็มพื้นที่นะคะ ระบายทับเข้ามาในสีเหลืองด้วย แล้วก็สีแดงค่ะ ระบายต่อจากสีส้มเลยนะคะ ทีนี้พอนักเรียนระบายสีแดงเสร็จแล้วก็ให้นักเรียน นำสีเหลืองเนี่ยมาเกลี่ยนะคะ ตรงสีส้มแล้วก็สีเหลืองให้ผสมกัน ช่องต่อไปนะคะ ช่องด้านบนฝั่งขวามือค่ะ ให้นักเรียนเตรียมสีเหลืองนะคะ สีเขียวอ่อนแล้วก็สีเขียวเข้ม เริ่มลงจากสีที่อ่อนที่สุดนะคะ นั่นก็คือสีเหลืองค่ะ ระบายเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยสีเขียวอ่อนค่ะ นักเรียนระบายสีเขียวอ่อนทับเข้ามาในสีเหลืองด้วยนะคะ แต่ทับเข้ามาไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ระบายให้ทั่วเลย เสร็จแล้วก็ระบายสีเขียวเข้มนะคะ ต่อจากสีเขียวอ่อนได้เลยค่ะ ระบายให้เต็มจนทั่วนะคะ พอนักเรียนระบายสีเขียวเข้มจนเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนำสีเหลืองนะคะ มาเกลี่ยกับสีเขียวอ่อน ให้สีผสมกันนะคะ ตามในตัวอย่างเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ช่องล่างด้านซ้าย เราจะใช้สีขาว สีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ให้นักเรียนเริ่มลงสีจากสีที่อ่อนที่สุด นั่นก็คือสีขาวนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายต่อด้วยสีฟ้าค่ะ ระบายทับเข้ามาในสีขาวด้วยนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก พอนักเรียนลงสีฟ้าจนเสร็จแล้ว ก็ให้นักเรียนลงสีน้ำเงินต่อได้เลยค่ะ พอนักเรียนระบายสีน้ำเงินเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนำสีฟ้าเนี่ยมาเกลี่ยผสมสีฟ้ากับสีน้ำเงินนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ช่องต่อไปนะคะ ช่องล่างด้านขวาช่องสุดท้าย เราจะใช้สีขาว สีเทา แล้วก็สีดำนะคะ เริ่มลงจากสีที่อ่อนที่สุดก็คือสีขาวนะคะ แล้วก็ต่อด้วยสีเทานะคะ ระบายสีเทาลงมาทับสีขาวด้วยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะนักเรียน พอนักเรียนลงสีเทาจนเสร็จแล้ว ก็ให้นักเรียนลงสีดำค่ะ ตอนลงสีดำนักเรียนต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าสีดำจะค่อนข้างเลอะง่ายมากเลยค่ะ พอนักเรียนลงสีดำจนเต็มแล้วนะคะ ก็ให้นำสีเทามาเกลี่ยผสมระหว่างสีดำและสีเทานะคะ แล้วก็ใช้สีขาวมาเกลี่ยระหว่างสีเทาและสีขาวค่ะ และนี่ก็เป็นผลงานชิ้นที่หนึ่งของเรานะคะ เป็นการฝึกไล่น้ำหนักสีอย่างง่ายๆนะคะ โดยเลือกใช้สีวรรณะอุ่นและสีวรรณะเย็นนะคะ นักเรียน นักเรียนเก็บผลงานชิ้นนี้มาไว้ส่งในวันเปิดเรียนด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นการทำความสะอาดสีก่อนเก็บเข้ากล่องนะคะ ให้นักเรียนเตรียมทิชชู่ขึ้นมาด้วยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ใช้ทิชชู่นะคะ เช็ดไปที่หัวสีเบาๆค่ะ เพื่อเอาสีอื่นนะคะ ออกก่อนที่เราจะเรียงเข้ากล่องนะคะ วันนี้วิชาศิลปะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ